แบงก์ไทยพาณิชย์เตรียมเก็บค่าธรรมเนียมโอนเงินไปบัญชีบุคคลอื่น 5 บาทต่อครั้งเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนนี้
คลิปนี้เขาแจ้งเนื้อหาเป็นความจริงแค่บางส่วน ฟังแล้วตกใจมาก ผมจึงไปหาข้อเท็จจริงมาได้ดังนี้ครับ
กรุณาถือสายรอสักครู่ ในการให้บริการของ SCB Call Center ธนาคารจะมีการบันทึกเสียงสนทนาเพื่อการให้บริการและการปรับปรุงบริการของธนาคาร และท่านสามารถให้คะแนนความพึงพอใจการให้บริการของพนักงานหลังจบการสนทนาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อนุรับสายยินดีให้บริการค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมลีนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตบันทึกเสียงสนทนาด้วยนะครับ เพื่อ
ค่ะ
จะได้ทวนเนื้อหาที่เจ้าหน้าที่แจ้งผมได้รับชม TikTok จากช่องช่องหนึ่งเขาแจ้งว่าทาง SCB เนี่ยจะมีค่าบริการในการโอนเงินออกตั้งแต่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไป อันนี้ข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะคือเรียนสายคุณลีนะคะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะคุณลีคือที่ได้รับแจ้งอะค่ะจะเป็นของนิติบุคคลนะคะที่มีค่าธรรมเนียมในการโอนของบุคคลธรรมดายังใช้งานได้เป็นปกติไม่ได้มีเก็บค่าธรรมเนียมค่ะที่แจ้งจะมีการเรียกเก็บเฉพาะของลูกค้าที่ใช้บริการของนิติบุคคลที่เป็นลูกค้ารายใหม่
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในเนื้อหาที่เขาแจ้งไม่ได้ครอบคลุมแล้วก็ละเอียดแบบนี้จึงทำให้เข้าใจผิดว่าเอ๊ะรวมทุกบัญชีเขาบอกว่าทุกๆรายการที่โอนออกยกเว้นเฉพาะบัญชีตนเอง SCB เท่านั้นเขาแจ้งอย่างนี้ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือกับบัญชีบุคคลยังไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับเฉพาะบัญชีนิติบุคคลเท่านั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่จะเป็นที่เป็นแอปของทางนิติบุคคลน่ะค่ะที่เป็นสำหรับลูกค้ารายใหม่ที่มีการสมัครใช้บริการ
อื
ที่จะมีการเรียกเก็บ
ม ครับครับครับ
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่7มิถุนายนนี้จริงๆเฉพาะบัญชีนิติบุคคลใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะของบุคคลธรรมดายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใช้งานได้เป็นปกตินะคะ
อืม ครับ ครับ ครับได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับแล้วขออนุญาตที่จะนำเสียงนี้ไปเผยแพร่ต่อนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะได้รับข้อมูลครบถ้วนนะคะ
ครับ ครับครบถ้วนแล้วครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณที่ให้เกียรติ SCB Customer Center ได้ดูแลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับ